안녕하세요 สวัสดีค่ะ Kae Jumma ค่ะ วันนี้นะคะ เก้มาอยู่ที่โรงงานลาซันย่าโซฟานะคะวู้ฮู้ซึ่งโรงงานนี้เนี่ยเป็นธุรกิจของที่บ้านเก้เองนะคะ
สวัสดีครับ 안녕하세요 ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงงานลาซันย่าโซฟา นั่งสบายงานเนี้ยบนะครับ ขออวดโลโก้หน่อย โลโก้เนี่ยก็คือเป็นรูปตัว L เนาะ แต่ว่าตัว L เนี้ยก็คือมาจากเส้นด้ายเส้นเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเข็ม แสดงให้เห็นถึงว่าจุดเด่นของเราก็คือเราเป็นโรงงานที่เย็บหนังได้ตรงที่สุดในโลกนะครับ สโลแกนของลาซันย่าก็คือ Live Flawlessly ก็คือการอยู่อาศัยแบบไร้ที่ติ เรามีความเชื่อว่าถ้าเลือกได้ทุกๆคนก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด หรือเหมาะสมที่สุดให้กับตัวเองนะครับ เราจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบโซฟาเพื่อการอยู่อาศัยแบบไร้ที่ตินะครับ ซึ่งจุดเด่นของลาซันย่านะครับ มีด้วยกันอยู่ สาม ข้อ หรือเรียกว่า สาม ซี นั่นก็คือ Care เราใส่ใจในการใช้ชีวิตของคุณ โซฟาของเราสามารถ customize ได้ Craft สินค้าทุกชิ้นเป็นงานฝีมือที่ใส่ใจในรายละเอียด comfort เราทราบดีว่าแต่ละคนมีความสบายที่แตกต่างกัน เราจะปรับความนิ่มแข็งของเบาะความสูงของที่นั่ง หรือว่าความลึกของโซฟานะครับ ให้เหมาะสมกับร่างกายคุณตามหลักสรีรศาสตร์นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูโรงงานแล้วก็พาไปดูโชว์รูมกันนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บของนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหนังวัวเข้ามาเราก็จะมาดูเนาะว่าเป็นไง บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าหนังวัวที่เอามาทำโซฟาเอามาทำเบาะรถยนต์หน้าตาเป็นยังไง มันก็คือคือมาจากวัวทั้งตัวเลย บางคนก็ถามว่าเฮ้ยโซฟาตัวนี้ส่วนไหนของวัวใช้ทั้งตัวท้องหลังหรือว่าอะไรนะครับ หลังวัวก็มาจากฟาร์มวัวนะครับ เนื้อก็จะเข้าไปในอุตสาหกรรมอาหารเนาะ ส่วนหนังเนี่ยก็จะเอามาทำเครื่องหนังวัวของเรามาจากไหน ส่วนใหญ่ก็จะมาจากยุโรปนะครับ เพราะว่าวัวในไทยเนี่ยตัวค่อนข้างเล็ก แล้วก็เมืองไทยเป็นเมืองที่อากาศค่อนข้างร้อน ก็จะมียุงเยอะ เพราะฉะนั้นหนังก็จะไม่สวย ให้นึกภาพก็เหมือนกับผิวหนังคนที่โดนยุงกัด
ไป
อันนี้ไม่ไม่ค่อยมีมั้ง
ยุงยุงจริง
เพราะหนังผมก็สวยอยู่ ให้จับก่อน อันนี้เป็นหนังโซฟา อันนี้จะเป็นหนังเบาะรถยนต์ จะแข็งกว่า
เบาะรถยนต์ใช่เบาะรถยนต์นี่แข็งกว่า
ใช่แล้ว สเปคก็จะแตกต่างกัน โซฟาเนี่ยก็จะเน้นเรื่องความนุ่มเนาะ แต่ของเบาะรถยนต์น่ะ เนื่องจากว่าเรานั่งโดยที่แบบไม่ได้ขยับร่างกายนาน เพราะฉะนั้นเบาะมันจะต้อง firm มากๆ สเปคในการทนแสง ทนต่อสภาวะแวดล้อมภายนอกก็จะสูงกว่า
อืม อืม
ครับ ไม้เราก็จะรมยาเองนะครับ เพื่อกันปลวกกันมอด แต่ว่าสารเคมีก็คือต้องอยู่ในมาตรฐานที่ทางยุโรปรับได้ เพราะว่าเราเน้นส่งออกเป็นหลัก จะต้องไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่เป็นภัยต่อร่างกายเราด้วย ตรงนี้กับตรงนั้นก็จะเป็นแผนกวางแบบ แต่ตรงนี้จะเน้นตัดผ้าเป็นหลัก ผ้าจะทำงานได้ง่ายกว่าหนังสามารถซ้อนทับกันได้ ซ้อนผ้าได้ถึง ห้า ชั้น ก็แปลว่าตัดทีหนึ่งได้โซฟาห้าชุดเลย อันนี้ก็จะเป็นหนังน่าจะเห็นชัดขึ้นว่ามันเป็นตัวเนาะพอเรามากางเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะวาง pattern เราจะต้องเช็คก่อนว่าหนังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไหม ซึ่งต้องบอกว่าโดยธรรมชาติครับ มันไม่มีวัวตัวไหนที่ผิวเนียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนดารา หนังผมก็สวยอยู่ เราก็จะเจอว่าอย่างตรงเนี้ยหนังก็จะมีความบางกว่าส่วนอื่น ถ้าเกิดว่าเราเอามาทำโซฟาหรือเอามาใช้งานมันก็มีโอกาสขาดได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเราจะวงไว้ว่าส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ พวกที่วงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเรา mark ไว้เลยว่าส่วนนี้เราห้ามใช้งานนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวาง pattern ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ต้องวางให้แบบอ่ะไม่โดนส่วนที่ไม่ดี หลาย ๆ ครั้งเพื่อนๆผมอ่ะชอบถามว่าบางทีไปซื้อกระเป๋าอ่ะแล้วก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นรอยธรรมชาติยังไงหนังแท้ก็ต้องมีรอยอยู่แล้ว บอกเลยว่าแปลว่าเจ้านั้นอ่ะงกหนังนะครับเพราะขนาดผมทำโซฟาตัวใหญ่มาก ผมก็ยังแบบหลบแผลให้เลย อันนี้ก็จะเป็นแผนกเย็บนี้เราก็จะมีทำงานแบบมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับว่าเวลาเบิกเข็มใหม่ ต้องเอาเข็มเก่ามาคืนด้วย เพราะว่าเพื่อป้องกันว่าไม่มีเข็มเนี่ยหักอยู่ในชิ้นงาน ผ้ามัน มีความยืดหยุ่นเท่ากันทั้งผืน แต่ว่าหนังแท้ลำพังในตัวเดียวกันอะความยืดหยุ่นก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องอาศัยประสบการณ์ของคนเย็บเพื่อทำให้ฝีเข็มนั้นตรงที่สุดครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นหัวใจหลักของลาซันย่าเช่นกัน มีลูกค้าบินมาจากเดนมาร์กเลย แล้วก็มาคุยกับผมเลยว่าเนี่ยเขาอะไปดูโรงงานเย็บมาทั่วโลกแล้ว แต่ว่าของลาซันย่าเนี่ยเป็นโรงงานที่เย็บตรงที่สุด แล้วก็บอกผมว่าผมห้ามทิ้งจุดนี้ไปเด็ดขาดนะครับ ก็หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วเราก็จะมาตรวจว่าชิ้นงานของเรามีความเรียบร้อยไหม ขนาดถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ก็เหมือนเสื้อ แล้วก็ตัวโครงโซฟาก็เหมือนตัวเรา ถ้าเกิดว่าเสื้อมันไซส์ไม่พอดีกับตัวโครงโซฟา สุดท้ายเราก็ต้องรื้อมาทำใหม่นะครับ เราก็เลยตรวจสอบก่อน โซฟาดึงกระดุมนะครับ จะเรียกว่า Chesterfield Style โซฟาสไตล์นี้ก็จะเป็นสไตล์ที่เรามีความสามารถในการแข่งขันในระดับโลกอยู่ อย่างปัจจุบันเราก็จะส่งไปยังเดนมาร์ก สวีเดน เยอรมนี แล้วก็ญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับผม หุ้มโซฟาอะไรเสร็จแล้วเราก็จะเช็คแผนก คิว ซี ตรงนี้แล้วว่าโอเคโซฟาของเราออกมาเรียบร้อยไหม ถ้าเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็จะ packing ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศของ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ ส่วนใหญ่เวลาดีไซเนอร์มาเราก็จะมานั่งคุยกันในห้องนี้แหละ เพราะว่าได้เห็นงานจริงเลยตรงข้างนอก แล้วก็รวมถึงรูปแบบวัสดุต่างๆทำก็คือเราจะได้รับรูปภาพแบบนี้จากลูกค้า เสร็จปุ๊บสิ่งที่เราทำต่อคือเราต้องมาคำนวณในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็การนั่งสบายให้กับทางดีไซเนอร์นะครับ ง่ายๆก็คือดีไซเนอร์ออกแบบมาหรือเอารูปมาจาก Pinterest ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลาซันย่าได้เลย สบายมาก แล้วก็หลังจากทำเสร็จก่อนจะเข้า Production Line นะครับ ทุกตัวก็จะมีทางผมกับคุณพ่อเนี่ยแหละมา test ทุกครั้งเพื่อที่ว่าอ่าเราอยากจะชัวร์จริง ๆ ว่าเออมันนั่งสบายในแบบของลาซันย่าแล้วจริง ๆ
ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่โชว์รูมแล้วนะคะ ทำแค่โชว์รูมเนี่ยมันรู้สึกธรรมดาไป เราก็เลยเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยนะจ๊ะ โซฟาในลาซันย่าคาเฟ่เนี่ยก็มาจากโรงงานลาซันย่าโซฟานะคะ โซฟาของร้านเรานะคะก็จะสวยแล้วก็นั่งสบายกว่าที่อื่นแน่นอน แล้วก็โซฟาในร้านนะคะจะสลับมาวางเรื่อยๆค่ะ เป็นที่นั่งทำงานมาได้บ่อยๆ บรรยากาศไม่จำเจแน่นอน นอกจากเราจะขายโซฟาขายเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะ เราก็ขายอาหารเครื่องดื่มขนมด้วยค่ะ แวะมาเที่ยวมาดื่มน้ำทานอาหารมานั่งทำงาน มานั่งโซฟามาถ่ายรูปเช็คอินสวยๆได้เลย